ล่ามใส่หลักธรรมดานะครับ คล้องแน่นอนนะครับ เพราะว่ากอไผ่มันสูงนะครับ แต่ว่านี่เวลาเราใส่หลักตัวนี้แล้วนะครับ งัวย่างไปใส่นะครับ มันก็จะหันไปนำนะครับ เวลางัวย่างไปนะครับ ไม้ก็ดีดขึ้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเฒ่านะครับ ในช่องบ่าวเฒ่าเว้าสู่กันฟังนะครับ พี่น้องผู้ใดที่เคยไปล่ามงัวล่ามควายนะครับ แล้วมันคล้องนะครับ มันพันหลักนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่ามีวิธีแก้ปัญหานะครับ ให้พี่น้องลองเอาไปใช้เบิ่งนะครับ เวลาเราไปล่ามงัวนะครับ หม่องแปนๆ นะครับ เราล่ามดูหลายมันก็บ่มีหญ้านะครับ ส่วนหม่องที่มีหญ้านะครับ มันก็รกนะครับ เวลาเราไปล่ามมันก็คล้องนะครับ ลองเอาวิธีของบ่าวเฒ่าไปใช้ลองเบิ่งนะครับ เพื่อสิแก้ปัญหางัวคล้องตอนะครับ งัวพันหลักได้นะครับ ที่บ่าวเฒ่าสิเว้าสู่พี่น้องฟังมื้อนี้นะครับ ก็คือหลักแอ้วล่ามงัวนะครับ นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เขาเอิ้นหลักแอ้วล่ามงัวนะครับ หรือว่าหลักล่ามงัวนะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้งัวคล้องนะครับ บ่ว่าสิมีตอนะครับ มีต้นไม้นะครับ ก็สามารถล่ามงัวได้นะครับ ถ้าเราใช้หลักแอ้วนะครับ เบิ่งง่ายๆ ก็คือคล้ายกับเคนนะครับ หรือว่าเคนล่ามงัวก็ได้นะครับ หรือว่าหลักแอ้วล่ามงัวนะครับ ซึ่งแต่พ่อแต่แม่นะครับเพิ่นพาเฮ็ดนะครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาของงัวมาผูกให้เบิ่งกันเลยนะครับ ล่ามเบิ่งกันเลยว่าสิใช้การได้บ่นะครับ นะครับบ่าวเฒ่าล่ามใส่ในป่าไผ่เลยนะครับ แต่ว่าถ่ายอาจสิ เห็นบ่เบิดปานใดนะครับผมบ่ค่อยชัดปานใด ก็คงสิบ่มองเห็นอยู่นะครับ นะ หากว่าเรา ล่ามใส่หลักธรรมดานะครับคล้องแน่นอนนะครับเพราะว่ากอไผ่มันสูงนะครับนี่ แต่ว่านี่เวลาเราใส่หลักตัวนี้แล้วนะครับ งัวย่างไปใส่นะครับมันก็จะหันไปนำนะครับ มันก็สิบ่คล้องนะครับการกอไผ่สูงๆนะครับท่วม หลังงัวนะครับมันก็ บ่คล้องนะครับสามารถย่างกินหญ้าได้คือเก่านะครับ เวลางัวย่างไปนะครับ ไม้ก็ดีดขึ้นนะครับ เวลางัวย่างกลับมานะครับมันก็ น้ำหนักกระทวงให้ปลายมันดีดขึ้นนะครับเชือกมันก็สิ ยกขึ้นนะครับ มันก็สิบ่ลากดินนะครับก็สิเกิดปัญหาเรื่องคล้องนี่นะครับบ่ค่อยคล่องนะครับ ย่างอ้อมต้นไผ่ได้สบายนะครับ พี่น้องอาจสิเบิ่งบ่ชัดปานใดนะครับแสงมันจ้านะครับ ล็อกแสงไว้นะครับถ้าบ่ล็อกมันก็ จะจ้าขาวๆดำๆไม่พอปานนั้นนะครับเดี๋ยว งัวย่างมานี่นะครับมันหันตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิลมแรงนะครับ อาจสิพัดเสียงกล้องแหน่ครับก็ขออภัยนะครับอาจมีเสียงรบกวนแหน่นะครับ ขอเพียงเราฝังหลักนี้ให้แน่นก็พอนะครับ บ่ให้หลักล้มนะครับเวลางัวดึงนะครับ งัวก็ย่างอ้อมนะ ถ้าเราบ่อยากย้ายหลักนะครับเราก็หาหลักมาหลายๆนะครับเราสิล่ามหม้องใดเราฝังไว้เลยนะครับ ให้หญ้าโป่งเราก็มาล่ามหม้องเก่านะครับ เพียงปลดเอาแต่ ตัวคานมันไปนะครับส่วนหลักเราฝังไว้ก็ได้ถ้าบ่อยากย้ายนะครับหรือว่า ย้ายมีงัวบ่หลายตัวเราก็ย้ายได้นะครับย้ายไป นะครับ ปลายไผ่ก็บ่ข้องนะครับ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ เฮ็ดแป๊บเดียวนะครับ มีเหล็กเส้นน้อยๆ สั้นๆ นะครับ แล้วก็มีไม้ไผ่บ้านนะครับ ปล้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่สังไพรนะครับ เอาลำน้อยๆ นะครับ ช่วงปลายมันนะครับ แล้วก็เอาหลักนะครับ แค่นี้นะครับ ประกอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหลักล่ามงัวนะครับ หลักแอ้วล่ามงัวนะครับ การบ่ให้งัวข้องนะครับ เป็นปัญหาเรื่องงัวข้อง งัวพันหลักนะครับ งัวข้องตอของกกไม้นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดหลักแอ้วล่ามงัวกันเลยนะครับ สำหรับตัดไม้ไผ่บ้านนะครับ เราก็ ตรงนี้เราจะได้อยู่สองอันนะครับ คือจากปล้องนะครับ เราก็ตัดขึ้นมาเนี่ย ตัดตรงนี้นะครับ ประมาณ เลยปล้องขึ้นมาประมาณ 20 เซนนะครับ เนี่ย ลักษณะนี้นะครับ ก็ตัดจั่งซี้นะครับ เราก็สิได้สองอันนะครับ พวกปล้องละอันนะครับ เพื่อสิบ่ได้เปลืองไม้นะครับ นี่ครับ ตัดแล้วเราก็จะได้สองอันนะครับ ปล้องละอัน คือตั้งแต่นะครับ ตัดยาวแล้วก็ประมาณ 20 เซนนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือมีไม้สังไพรนะครับ ยาวนะครับ บ่ต้องเอาลำใหญ่นะครับ เอาลำน้อยๆ แล้วเอาส่วนปลายมันนะครับ มันสิบ่ได้หนักนะครับ นะครับ ความยาว แล้วก็ไม้ไผ่บ้านนะครับ หนึ่งปล้องนะครับ เอามา ได้มาแล้วก็ตัด แล้วก็บากลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ตันคอไว้นะครับ ตัวนี้เป็นคอนะครับ ส่วนข้างบนบากไว้ซื่อนะครับ ข้างล่างบ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับ ปล่อยไป แล้วก็มีเหล็กเส้นนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม้หลักนะครับ นี่ หลักแอ้วนะครับ เป็นส่วนกกของไม้สังไพรนะครับ หรือว่าเฮาสิใช้ไม้ยูคาก็ได้นะครับ ลำสีตรงๆ แน่นะครับ ใช้ไม้ยูคาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีอยู่สี่อย่างนะครับ อุปกรณ์นะครับ ต่อไปเฮาก็สิซี้ฮูนะครับ ใส่เหล็กซี้ ซี้ตรงนี้นะครับ ซี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซี้คานนะครับ แล้วก็สิเอาเหล็กสอดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนในการซี้ในการเฮ็ดต่อไปนะครับ นี่นะครับ เราจะซี้ตรงนี้นะครับ ที่เราเฮ็ดเครื่องหมายไว้นะครับ สองฝั่งนะครับ ให้เหล็กสอดเข้าไปได้นะครับ ใส่เหล็กเข้าได้นะครับ ใส่ได้นะครับ ต่อไปก็ซี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ชั่งน้ำหนักมานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ คือหนักท้ายหน่อยนึงนะครับ ทางปลายเบานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เมื่อสี่ฮูสำเร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาประกอบกันเลยนะครับ ที่พี่น้องได้ยินเสียงคลุกคลักคลุกคลักอย่างนี้ บ่แม่นเสียงหยังนะครับ เสียงลมพัดผ้ายางนะครับ มื้อนี้ลมแฮงนะครับ ลมเบิดมื้อเบิดเว็นเลยนะครับ นี่นะครับ ประกอบกันแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆ กับไม้กั้นนะครับ ไม้กั้นทางรถไฟนะครับ คล้ายๆ กันนะครับ หรือว่ากั้นถนนนะครับ หรือว่าง่ายๆ ก็คือคล้ายๆ เครนนะครับ สิว่าเครนส่งของ เครนเขายกของก็ได้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็ครบแล้วนะครับ มีคานแล้วก็มีหลักนะครับ ต่อไปเราก็เอาไปประกอบนะครับ หม่องเราล่ามงัวเลยนะครับ เราสิล่ามหม่องใดเราก็เอาหลักไปฝังตรงนั้นนะครับ แล้วก็สุบคานลงไปนะครับ มาแล้วก็มัดเชือกใส่ปลายนะครับ เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ เวลาผูกเชือกนะครับ อย่าให้ตึงเกินไปนะครับ ต้องให้หย่อนๆนะครับ แต่ว่าบ่หย่อนหลายนะครับ ถ้าตึงเกินไปงัวสิบ่ใคร่กินหญ้านะครับ คือมันเชือกตึงคอมันเกินไปนะครับ เชือกต้องให้หย่อนๆไว้นะครับ ว่าบ่ให้ลากดินนะครับ ให้หย่อนไว้ แต่ว่าบ่ให้ลากดินนะครับ ถ้ามันตึงเกินไป งัวสิบ่กินหญ้านะครับ มันสิย่าง เพราะว่าเชือกมันดึงเกินไปนะครับ ต้องให้เชือกสิหย่อนๆเบาๆนะครับ เวลาเราเอาเชือกงัวมาผูกที่ปลายไม้สาวแล้วนะครับ หากว่ามันหนักนะครับ เพราะว่ามันหนักเชือกนะครับ เราก็หาแนวไปมัดทางท้ายนะครับ เสริมนะครับ ให้ท้ายมันหนักนะครับ ให้มันยกเชือกขึ้นได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ หากว่าพี่น้องชื่นชอบคลิปหลักแอ้วลามงัวของบ่าวเฒ่านะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวเฒ่านำแน่ก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเฒ่าในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้คงสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนสิเป็นหยังนั้นก็คอยติดตามกันเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ